ปั้นพอร์ตจาก ห้าร้อย กว่าบาทขึ้นเป็น สามหมื่น กว่าบาท ภายในระยะเวลาแค่ หก ชั่วโมง ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ ผมโค้ชลักษณ์นะครับ สมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตนะครับ กับเพจนักลงทุนคริปโต แล้วก็ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ กับ หก ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ กระบวนการวันนี้ครับที่เราปั้นจากพอร์ตประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วไปกลายเป็น สามหมื่น กว่าบาท มันเป็นการลงทุนกับสิ่งที่เรียกว่า ไอ อี โอ หรือ Initial Exchange Offering กับเหรียญบางตัวนะครับที่มี potential หรือว่ามีความสามารถที่มันเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ต้องบอกว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดบ่อยๆครับ และจะเกิดกับ Exchange ระดับโลกหรือว่า Exchange ที่ใหญ่ๆเท่านั้น แน่นอนครับว่าเหรียญตอนนี้มีเกิดใหม่ทุกๆวันหรือเกิดใหม่ทุกๆวัน แต่จะมีสักกี่เหรียญครับที่สามารถเข้า Exchange ในระดับโลกได้อย่าง Binance Exchange ที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วเขาสามารถเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆ เกิดโปรเจกต์ที่น่าสนใจ ที่จะทำให้ทุกๆคนในโลกเนี่ยต่างเอาเงินมาระดมทุนเพื่อจะซื้อเหรียญหรือว่าเพื่อจะมา มีส่วนร่วมในโปรเจกต์เหล่านี้ ดังนั้นวันนี้ครับผมได้มีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ตัวนี้ด้วยการเข้าไปซื้อ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำให้ลงทุนในเหรียญนี้ มันเป็นเพียงโอกาสจังหวะหนึ่งที่ผมทำได้ แล้วผมก็อยากบอกว่ามันมีช่องทางการลงทุนแบบนี้ที่สามารถปั้นพอร์ตที หกพันเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หก ชั่วโมงแบบนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งกระบวนการการลงทุนพวกนี้คุณจำเป็นจะต้องศึกษาเหรียญเหล่านั้นดีๆนะครับไม่ใช่ว่าโปรเจกต์ไหนคุณก็กระโดดใส่ได้หมด คุณต้องดูว่าโปรเจกต์เหล่านี้จะมีอนาคตจริงๆหรือเปล่า แน่นอนครับว่าถ้าคุณลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้ มันก็เหมือนกับการพนัน แต่ถ้าคุณลงทุนในโปรเจกต์ที่น่าเชื่อถือ ในโปรเจกต์ที่ดูมีแนวโน้มโอกาสเติบโต มันอาจจะเป็นการลงทุนที่ทำให้ผลตอบแทนกับคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยก็ได้ นะครับ สิ่งสำคัญของการลงทุนใน ไอ อี โอ แน่นอนว่าในทั่วโลกนี้มี ไอ อี โอ ที่ทำงานเปิดแล้วสามารถสร้างผลตอบแทนได้ สาม เท่า สี่ เท่า ขึ้นอย่างตัวเหรียญที่ผมลงล่าสุดตัวนี้คือ หกพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆ คุณจำเป็นจะต้องอ่านศึกษาอ่านศึกษาแล้วก็ใช้เวลารวมถึงว่าอาจจะต้องใช้ทุนทรัพย์ในการไปวางค้ำประกันกับเขาด้วย แต่แน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้เกิดจากสิ่งที่คุณได้ฝึกฝนและพัฒนาและเรียนรู้มาตลอดทาง ไม่ใช่ว่าอยู่ๆว่าฟลุกแล้วก็จะได้มาทันทีนะครับสำหรับใครที่สนใจในการลงทุน ไอ อี โอ พวกนี้ขอให้ดูดีๆนะครับ เพราะมันจะมีโปรเจกต์ที่บางอัน พอเข้าปุ๊บราคาตกรวดนะครับ แทนที่จะโต หกพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลายเป็นติดลบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นก็มี ดังนั้นคุณต้องศึกษาดีๆ ใช้สติแล้วก็เรียนรู้ว่าโปรเจกต์ประเภทไหนที่คนสนใจ โปรเจกต์ประเภทไหนที่มันจะเติบโตได้ในอนาคต วันนี้ก็อยากมาแชร์ความตื่นเต้นครับ จาก ห้าร้อย กว่าบาทขึ้นเป็น สามหมื่น กว่าบาท สามหมื่น สามหมื่นหกพัน กว่าบาท ได้ภายในแค่ หก ชั่วโมง จากการที่รอเปิด ไอ อี โอ เท่านั้นเอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าผมทำยังไง และคุณเองคนหนึ่งก็เป็นคนที่สามารถกระโดดเข้าไปเมื่อมีโอกาสสำคัญสำคัญเหล่านี้มาได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน โปรเจกต์นี้นะครับ สิ่งที่ผมลงทุนด้วยเมื่อกี้คือเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Beta Finance นะครับ Beta Finance ก็ทำงานอะไรต่อมีอะไร ต้องบอกว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาของ Binance นะครับ ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Binance มี ไอ อี โอ หรือมีเหรียญต่างๆ เกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อเกิดเหรียญขึ้นมา ส่วนใหญ่เหรียญก็จะมีเหรียญที่ดี เหรียญที่แบบสร้าง สร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนเต็มไปหมดก็มีเยอะแยะนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่ถูกคัดมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่ถูกคัดมาแล้วต่างๆ ไม่ว่า Lina Digo อะไรต่อมีอะไรที่ผ่านมา SafePal เป็นโปรเจกต์ที่ระดมทุนผ่านของตัว Exchange ที่ชื่อว่า Binance เอง รวมถึงมันก็มีจังหวะอย่างเช่น Axie ที่เรารู้จักกันเต็มไปหมดเลยนะครับ เหรียญเต็มไปหมดเลยที่ผ่านการระดมทุนผ่านของ Binance นะ แล้วล่าสุดที่ชื่อว่า Beta นะครับ Beta ตัวนี้เขาบอกว่าปล่อยออกมาประมาณ ห้าสิบ ล้าน Beta นะครับ หรือมีคนร่วมกับโปรเจกต์นี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน คน ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ทีนี้เรามาดูว่าผมได้ลงไปสัดส่วนอยู่ประมาณขนาดไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าวิธีการลงในพวก Launchpad เนี้ย สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณจะต้องเอา บี เอ็น บี หรือว่าเหรียญ Binance เหรียญของ Binance เนี่ยไปวางค้ำไว้ เพื่อที่ว่าจะได้บอกว่าคุณมีส่วนร่วมหรือว่ามีอำนาจในการมีทรัพย์สินวางค้ำประกันในการซื้อเยอะขนาดไหน และทีนี้เขาก็แบ่งสัดส่วนกันแบ่งเค้กกัน ใครมีเหรียญ บี เอ็น บี วางค้ำเยอะก็จะได้ส่วนในการซื้อเยอะพอสมควร ใครวางค้ำน้อยก็จะได้น้อย ซึ่งแน่นอนครับว่าผมก็วางค้ำไประดับหนึ่ง พอผมวางค้ำไประดับหนึ่ง สิ่งที่ผมได้ก็ได้ส่วนแบ่งมาครับ ได้ส่วนแบ่งมาประมาณ สองร้อย กว่าเบต้านะครับสองร้อย กว่าเบต้าหรือใช้ค่าใช้จ่ายไปประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่ง บี เอ็น บี ศูนย์จุดสามหนึ่ง บี เอ็น บี คือเท่ากับเท่าไหร่ ผมกดคำนวณให้แล้วนะครับ กดคำนวณออกมาคือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ทีนี้เรามาดูผลล่าสุดกันว่าตอนนี้ราคามันจะไปที่เท่าไหร่ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ สามจุดแปดสี่ เหรียญนะครับ แปลว่าเบต้าที่ผมได้มาทั้งหมดคือประมาณ หนึ่งพันแปดสิบหก เหรียญ หนึ่งพันแปดสิบหก ยู เอส ดี คิดเป็นเงินไทยได้ประมาณ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จาก ห้าร้อยห้าสิบ บาทใช้เวลาเพียง หก ชั่วโมง สำหรับใครที่สนใจในการลงพวก Launchpad พวกนี้นะครับ สำหรับการเข้าไปดูในฟังก์ชันของ Launchpad พวกนี้นะครับ จะทำตามง่ายๆเพียงแค่นี้เองครับ กดมาที่ตัวรูปสี่เหลี่ยมด้านซ้ายบนนะครับ มันจะมีคำสั่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือแพลตฟอร์มเปิดตัวโทเค็นหรือ Launchpad อยู่ตรงนี้นะครับ คุณสามารถกดเลือกเข้าไป มันจะมีการโปรโมทอยู่เรื่อยๆครับว่าจะมี Launchpad อะไรเกิดขึ้น อย่างล่าสุดตัวนี้คือเพิ่งเกิดวันที่ แปด เดือน สิบ นี้นะครับ ก็คือตัว Beta นะครับ คุณก็สามารถเข้าไปเพื่อจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกับเขาได้ว่าตัว Beta นั้นมีอะไรนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ กดคลิกเข้าไป Beta ตอนนี้ทำงานอะไรดูเว็บไซต์ ดูเว็บไซต์เขาดีๆ ดู white paper เขาดีๆ ดู detail ในการลงทุนกับเขาดีๆ ว่าคุณจะต้องลงและต้องล็อกอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็คุณ subscribe ไปจ่ายเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะครับ ประเมินให้ดีๆนะครับ เพราะว่าการลงทุนคุณจำเป็นต้องตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูล อย่าเสี่ยงดวงและใส่ไปทุกๆตัว ไม่ได้ทำให้คุณสร้างผลตอบแทนได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แต่ถ้าคุณลงทุนด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยการอ่านเกมให้ขาด ผลตอบแทนจะอยู่กับคุณอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ครับ การลงทุนคือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรักสำหรับใครที่ต้องการลง Launchpad ใน Binance นะครับ ต้องการสมัคร Binance ก็คลิกดูคลิปวิดีโอข้างบนนี้ได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ ฝากด้วยการลงทุนใช้สตินะครับ อย่าใช้ความเชื่อและความงมงาย ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ